คลิปนี้จะให้ ฟัง ตู้โมบาย ชุด แปด นิ้วกับ สิบ นิ้วนะครับ จะให้ฟังเสียงแยกกันเลยนะครับ ว่า มีความแตกต่างกันยังไง นะครับ
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้คน จะแจกเสียคนละปัน คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้า คนลวง
เสียงจากตู้ สิบ นิ้วนะครับ
แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่า หลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นเล่น หลอกลิ้นได้ชิงสิ่งห่วง พอได
ตู้แปดนิ้วครับ
้ตักตวง ทิมนำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชาย ที่ไม่ ทำลายใจฉัน
ตู้สิบ นิ้วนะครับ ใช้คู่กันบอกเลยนะครับ เชื่อมความถี่เสียงได้ให้ความกลมกล่อมได้ดีมากๆเลย
ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ
เสียง กว้างกังวาน
พูดจริงนะจ๊ะ
นะครับ
จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนะผู้ชาย ที่ไม้ทำลายใจฉัน
เป็น งานสั่งทำนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็คือเราสั่งทำขึ้นงานใหม่ สดๆให้เลยนะครับผมไม่ไม่มีเป็นงานเก่างานค้างเก็บนะครับเราจะขึ้นงานสดให้เลยขึ้นใหม่ให้เลยนะครับผม Power Amp ที่ใช้ในการขับนะครับ ตัวนี้จะเป็น Class เอ บี สี่ Channel นะครับ ตัว เอฟ ห้า พี เก้าศูนย์สี่ ดี นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เท่าฝ่ามือนี่เองนะครับผมแต่กำลังขับนะครับ บอกเลยว่า แรงใช้ได้เลยนะครับ ดูนะครับ เสียงที่ได้ออกมานะครับ ตามที่ได้ยินเมื่อกี้เลยนะครับ ปี Fact Audio นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ฮิตสุดๆนะครับผม ไม่ผิดหวังครับ สินค้าแบรนด์นี้ เราบอกเลยว่า นักเล่นนะครับ นักเล่นมืออาชีพหลายๆท่าน ก็เคยได้ ฟังผ่านหูนะครับ เคยได้สัมผัสกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ความ ไว้วางใจนะครับสำหรับลูกค้าที่เคยมาสั่งซื้อนะครับ ก็ได้มีการ สั่งซื้อ reorder เข้ามาเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยใช้ปีนะครับ ใช้ปีถูกใจแล้วก็ มาสั่งซื้อดอกเพิ่มนะครับด้วยความไว้วางใจในแบรนด์นะครับผม สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับ พร้อมให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลย ขอบคุณมากๆครับ